ถ้อยคําของพระเจ้านะครับพระองค์บอกว่าถ้อยคําของพระองค์เป็นที่ให้ชีวิตส่วนเนื้อหนังไม่มีประโยชน์อันใดถ้อยคําซึ่งเราเรียกกล่าวแก่ท่านทั้งหลายนั้นเป็นจิตวิญญาณและก็เป็นชีวิตนะครับถ้อยคาของพระเจ้าจะเข้ามาเคลื่อนไหวในชีวิตของเรานะครับเพื่อที่จะสําแดงเปิดเผยความจริงแล้วก็ความเข้าใจทั้งปวงนะฮะที่อยู่ภายในจิตใจลึกลับของเรานั้นให้ได้รับคําตอบได้รับการสําแดงที่มาจากพระเจ้า เนี่ขอแค่ท่านเชื่อท่านมีความศรัทธาในถ้อยคําของพระเจ้าและเชื่อว่าถ้อยคําของพระเจ้าเป็นพระเจ้านะครับถ้อยคานี้ก็จะเข้ามาสําแดงผ่านทางฤทธานุภาพของพระองค์ที่จะเปิดเผยความจริงให้เราได้เห็นได้เราได้เข้าใจนะครับก็ขอให้พี่น้องนะครับได้ยึดถ้อยคําของพระเจ้าไว้ให้มั่นนะพระองค์บอกว่าถ้อยคําซึ่งออกจากปากของเราจะไม่กลับสู่เราเปล่าแต่จะสำริดผลตามที่พระองค์นั้นได้ทรงมุ่งหมายไว้นะครับ ถ้อยคามาเยียารักษาถ้อยคํามาช่วยฉุดเราให้เรานั้นขึ้นมาจากหลุมนะครับซึ่งเป็นความทุกข์ยากลาบากในชีวิตของเราถ้อยคําจะให้คําตอบให้แสงสว่างให้สติปัญญากับเราทั้งหลายนะครับถ้อยคําของพระองค์นะครับจะเข้ามาหมุนใจเราชูใจเราพระคําจะเข้ามาตักเตือนแก้ไขนะครับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะแต่ถ้อยคํานั้นจะฉุดเรากลับมาสู่เส้นทางของพระองค์นะครับ ก็อยากเป็นุนใจพี่น้องนะครับให้เชื่อแล้วก็มั่นใจในค่อยคําของพระเจ้าเป็นความเชื่อเป็นความมั่นใจเป็นความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นเกิดขึ้นจริงในชีวิตของเราขอพระเจ้าอวยพรครั